Your attention, please. Please take care of your personal belongings.
AppDisqus ครับ
See the magical circle tattooed on my ankle. I only need to touch it when he beats me. Don't trade on me, my power's amazing. There's a mystical drawing somewhere in my notebook. Something about love, something higher than you. Don't even think I'll tell you my secrets.
สวัสดีครับ AppDisqus ครับพบกันอีกแล้วนะครับ
ครับ ก็คลิปนี้คลิปนี้นะฮะ
อ่า ไม่ธรรมดา
เราจะไปกันถึง
phuket ครับ
นะฮะ phuket ประเทศไทยนะครับ
อืม ใช่ครับ ประเทศไทยด้วย
เราก็ทำการแลกเปลี่ยนเงินแล้วก็พกพาสปอร์ตไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อ๋อใช่ครับเราฟอกเงินเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ได้แลกเงินนะฟอกเงินนะเพราะว่าทริปนี้เราจะพาพาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกัน
ไม่แลกเงิน ใช่ครับ ไปที่ phuket ครับ
ไปทำอะไรพี่โจ๊ก
ไปทดสอบ สี่ จี ของ truemoveH ครับ
อืมทำไมต้องทดสอบที่
ที่ phuket
phuket กรุงเทพไม่มีเหรอฮะ
ก็คือว่าภูเอ่อกรุงเทพเนี่ย สี่ จี อย่างที่เรารู้กันว่ามันเป็นแบบไข่แดงฮะ
อืม
จะอยู่เฉพาะตรงกลางกรุงเทพ
อืม อ่ะไม่อัปเดตแล้ว
อ่า ไม่ใช่นะฮะ
ปริมณฑลก็ได้แล้ว
อ๋อปริมณฑลก็ได้ด้วยนะครับ
บ้านผมนะฮะ อยู่อยู่รอบนอกมากเลย อยู่จรัญเลยครับ
อืม รอบนอกตรงไหน
คือเวลาเดี๋ยวนี้ สี่ จี เนี่ยประเทศไทยเราอาจจะแบบไม่ใช่ สี่ จีแท้
<laughs> เออ
แต่เราได้ใช้ สี่ จี แท้แล้วนะครับก็หลายค่ายเริ่มปล่อยโดยเฉพาะ
ใช่ครับสี่ จีนะฮะ
True ซึ่ง True ท้าพิสูจน์ว่าไม่ใช่มีแต่กรุงเทพ
อืม ใช่ครับ เขาบอก truemoveH ตอนนี้ที่ phuket ก็มี
ครับ
สี่ จีด้วย
มีแล้วเขาก็เลย AppDisqus ไปลองใช้ดูหน่อยไหม
อืม ใช่ครับ
แล้วเอามาบอกซิว่ามันได้แค่ไหนนะฮะอันนี้คลิปนี้คือจัดเพื่อ
ใช่
True Move เลยนะครับ
ก็เป็นการทดสอบ
ครับเราก็
สี่ จีเลยนะฮะ
เตรียมแล้วฮะอุปกรณ์ทดสอบ สี่ จี
ไม่ใช่แล้วครับ
นะครับ
นี่ครับ ตัวนี้ครับ
อ๋อ คือถ่าย
เป็นมือถือ
ถ่ายปุ๊บเราก็นี่
เป็นมือถือ Oppo รุ่น
อันนี้ Android
Android
ส่วนอ้าว
อ้าวเฮ้ย
คุณโลฮะ คุณโล
คุณโลนะฮะคุณโล
คุณโลนี่ฮะ นี่ครับ
บังเอิญ
บังเอิญโอ้บังเอิญ
บังเอิญ นะฮะ
บังเอิญมาก
อันนี้ Windows Phone
อ่า
ใช่
ที่รองรับสี่จี
Windows Phone นะครับ
สิรองรับ สี่ จี เกือบทุกเครื่องมั้ง
ใช่
อ่า
ก็
อ่า
ครับแล้วก็
Oppo Find เจ็ด แล้วก็ Nokia
iOS อยู่ไหน iOS
Lumia แปดสามศูนย์
iOS นี่ไงเครื่องนี้
ครบทั้งสามระบบนะ
อ่า iOS ด้วย ก็คือ สาม รุ่นนี้ก็รองรับ สี่ จี ทั้ง สาม รุ่นเลยนะฮะไปทดสอบกัน
เราจะไปลอง ทดสอบ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ที่นู่น เดี๋ยวไปเจอกันที่
ครับผม
phuket นะครับ
phuket ครับทดสอบ
ครับสวัสดี
สี่ จี ครับ ครับผม ครับผม
You said you had an issue. Just give me your hand, light comes when I snap my fingers. Dark shadows don't last.
ตอนนี้เรามาเช่ารถนะครับ ตอนนี้มาถึง phuket แล้วนะฮะ ดูบรรยากาศนะครับ เฮ้ย ผมว่านะ ไปในที่ที่เราไม่เคยไปอ่ะ ยังไงก็ unseen เลยนะครับ โห ดูนะฮะ ขนาดเราอยู่ที่ phuket นะครับ สัญญาณ สี่ จี ยังแรงครับ ของ truemoveH นะครับ เนี่ยครับ สี่ จี แรงเลยฮะ โอ้ พี่ตูนครับ เฮ้ย นี่เราเจอไอดอลเลยนะครับ พี่ตูนฮะ ครับพี่ สวัสดีครับ <laughs> สุดยอดฮะ พี่เขาเป็นกันเองมากเลยครับ
In my notebook, something about love, something higher than you. Don't even think I'll tell you my secrets.
You said you had an issue. Just give me your hand, light comes when I.
โอเคครับ
อ่า
นี่เป็นมื้อแรกของวันนะครับหลังจากที่มาถึง
มาถึงโรงแรมเลยต้องประเดิมใช่
phuket แล้วใช่ประเดิมนะฮะ
เหมือนคลิปการ
อาหารใต้
น่ากินไหมน่ากินไหม
กินเลย
อาหารใต้นะ
ใต้มากเลยครับใต้ไปทางอีสานเลยครับ
หมูตุ๋น โอเค
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าตองนะฮะ ก็จะทดสอบ สี่ จี กันนะครับ ของ truemoveH นะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงป่าตองที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ไม่อยู่ตรงริมหาด
ถนนด้านหลังอ่า
ใช่ด้านหลังที่รถวิ่ง ก็มาดูกันว่าตรงนี้มี สี่ จี หรือเปล่า ซึ่งพอผมมานะฮะ ไม่ผิดหวังครับ สี่ จี ยังเด้งนะฮะ เย้เป็น สี่ จี นะครับ
สี่ จี ของทรูไอเอ
นี่ขนาดอยู่ร้านอาหารอย่างนี้นะฮะ สี่ จี นะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะฮะว่า สี่ จี ของ truemoveH เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แรงจริงไหม โอเคครับ ก็เริ่มต้นการทดสอบใหม่เลยนะฮะเทสสดๆเลยดีกว่า
อ่ากด test สดๆอ่า เดี๋ยวเราจะไป test หลาย ๆ ที่อยู่แล้วนะครับเพื่อน
ใช่ครับ
ๆ ก็ลองตามด้วยกันใช่แล้ว
นี่เป็นที่แรกกันนะฮะ
เกินสิบนะ
เป็นยังไงครับ กูรูนพพินิจ
อืมก็ความเร็วก็ก็ก็อยู่ในระดับ สามจี นะนะฮะแต่สามจี
อ่า
ระดับอย่างนี้ก็หายาก โอ้โห นี่อัพโหลดแล้ว วิ่งไปเมื่อกี้สิบเจ็ดนะครับ ก็กำลังกำลังวิ่งอยู่ประมาณสิบนะ
คือตอนนี้ สามจี ที่มันเร็วๆอ่ะมันหายากแล้ว เพราะตอนนี้ใครๆก็แย่งกันใช้อะฮะ
อ่าครับ ก็คือต้องใช้สี่จี ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดเน็ตบ้านผมแถวนี้ผมก็ยิ้มเฉ่ง
มันคือมาตรฐานใหม่ไง สี่ จี คือมาตรฐานใหม่
นะก็
เราก็หนี สี่ จีมาเลยมาใช้สี่จี
นะครับอ่าได้เรียบร้อยแล้วพี่โจ๊ก
ใช่ครับ เป็นยังไงครับ
เรียบร้อยพี่โจ๊กดูเลย
ก็อัปโหลดนะฮะ อัปโหลดอยู่ที่ เก้าจุดห้าห้า เมกะบิต per sec นะ
อืม
นะครับ แล้วก็ส่วนดาวน์โหลดก็ สิบสี่ ครับผม ก็สูงพอสมควร
ผมว่ามันก็โอเคนะ มันก็โอเคนะ
ใช่ไหมคือ ping ต่ำนะฮะตอบสนองเร็ว
ครับ
น่าจะใช้งานกันลื่นเลยแถวนี้
ใช่ครับ
นะครับ ก็อิจฉาชาว phuket เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ ตอนนี้คน
นะฮะ
phuket ได้ใช้ สี่ จี แล้วนะครับของ truemoveH ใช่ครับ
ครับ ก็ไม่ได้มีแต่กรุงเทพนะ โอเค
ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางไปที่สนามบินเนี่ยนะครับ ไปรับแอดมินเอมาด้วยกันนะฮะ ก็ระหว่างทางเนี่ยฝนตกหนักมากๆฮะ ก็ตอนนี้สัญญาณนะฮะอยู่ที่ระดับ H H plus นะครับ สลับไปสลับมาอยู่นะครับ ครับ ถึงจะไม่มี สี่ จี นะ แต่ก็ขนาดฝนตกขนาดนี้นะ สัญญาณ สามจี ก็ยังแรงอยู่นะครับ
อืม ปกติฝนตกนี่สัญญาณหายเหรอฮะ
ไม่ค่ะ
พี่จะพูดทำไมฮะเนี่ย
อุ้ยรู้สึกว่าเจ๋งไง
โอเคครับผม
โอเคครับ นี่คือยามเช้านะครับ ของ phuket ฮะหาดป่าตองครับ
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
เรามาที่นี่เพื่ออะไรครับพี่
มาทดสอบ สี่ จี ของ truemoveH ครับ นี
ต้องต้องขอบอกก่อนเลยอย่างหนึ่งนะครับ
่
ผมว่าที่นี่เป็นไงบ้างครับพี่คลื่นเยอะมาก
อ่ะฮะ คลื่นเยอะมาก แล้วผมมองตั้งนานเนี่ยไม่เห็นมีฝรั่งมาอาบแดดเลยผิดหวังมากเลยครับไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ขยายความก่อนคลื่นอะไรเหรอพี่
คลื่นอะไรฮะ
คลื่นคลื่น
คลื่น
สี่ จีฮะคลื่น
คลื่นสี่
สี่จี
จี นะ
True Move แล้วก็คลื่นทะเลด้วยฮะ
โอเค นู้จะเล่นมุกอะไร โอเค
เออเหนื่อยใจจริงๆเลย
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สี่ จี truemoveH นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ เริ่มทดสอบ เนี่ยผมมาถึงริมหาดผมก็ไม่รู้ว่าจะมี สี่ จี นะ แต่ว่า สี่ จี ขึ้นหลาเลยฮะ นี่ ตอนนี้กางเกงกางเกงเริ่มเปียกแล้วครับ คลื่นเริ่มกระทบกางเกง นี่ครับวิ่งฉิวนะฮะ ping แปดสิบหกนะฮะ โห
หลายๆคนอาจจะ
ดาวน์โหลดได้ยี่สิบเจ็ดจุดแปดห้า
หลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าค่าปิงคืออะไร
อืม ใช่ครับ
ค่าปิงคือค่าสัญญาณรบกวนใช่ไหมครับผมยิ่งมีต่ำเท่าไหร่เนี่ยอินเทอร์เน็ตจะยิ่งเสถียรมากเท่านั้นนะครับ
อืม ยิ่งน้อยยิ่งดี ใช่ครับ โอเคครับ ก็ ดาวน์โหลด ยี่สิบเจ็ดจุดแปดห้า อัพโหลด สิบห้าจุดห้าหนึ่ง ดีนะ ผมว่าดีเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
ตอนนี้นะครับคือคุณสามารถมาเล่นเน็ตที่ริมทะเลได้นะครับ สามารถนั่งโหลดบิดไม่ใช่ละ <laughs> เอากลางทะเลเลยนะฮะ
เอากันกลางทะเลเลยไหมฮะ โหลดบิดเนี่ย
ก็อย่างที่ชัดเจนนะฮะหาดป่าตองนะครับ สี่จี แรงครับ truemoveH ครับ
ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทดสอบกันในสถานที่จุดอื่นๆใน phuket อีกเยอะแยะเลยนะฮะ
ใช่ครับให้ทั่วกรุงเทพเลย เอ้ยให้ทั่ว phuket เลยครับ
phuket ครับพี่ได้แล้วเดี๋ยวยังไง
ลืมไปนึกว่าอยู่กรุงเทพ
ยังไงเนี่ยเช้านี้เนี่ยก็ขออนุญาตอรุณสวัสดิ์เพื่อนๆนะครับผมจากหาดป่าตองนะครับผมพระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้นเลยด้านหลังพวกเราตอนนี้พวกเราก็พร้อมแล้วที่จะลงไปเกรียนกันใต้น้ำนะฮะ
อืม ใช่ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัล phuket แล้วนะครับ เขาเรียกอะไรนะ เซ็นทรัลอะไรนะ อ่า
Festival
เซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ ก็มาถึงเซ็นทรัล
Festival พี่ ออกเสียงใหม่นะครับ
เฟสติวัล
ครับผม
ครับผม
โอ้ฮะ
พอดีว่ามาอยู่กลางเมืองอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็จะต้องทดสอบ สี่จี ของ truemoveH กันนะฮะ
ครับ
ว่า สี่จี แรงแค่ไหนนะครับ นี่ครับ อยู่กลางห้างนะฮะ สี่จี ก็นี่ชัดเจนนะฮะของ truemoveH นะครับ โอเค เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะฮะ ทดสอบกันสดๆเลยครับ
ผมรู้พี่จริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยคือเป็นวิดีโอที่บันทึกไว้
ไม่ใช่ <laughs> เปิดแอปเห็นๆเลยนะเนี่ย
แล้วเอามาเปิดหลอกลวงใช่ไหมฮะ โอ้โหมิดมิดใหม่
มิดไมค์ฮะ
แม่เจ้า เชทีเปลืองเปลือง Data มากเลย
<laughs>
ว่าแต่ใครจ่ายค่า Data นี้เนี่ยฮะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เรามีสปอนเซอร์ครับ อ่าเป็น
อ๋อ
truemoveH นะครับ
ครับ
ให้เรามาทดสอบสัญญาณกันถึงนี่
โอ้นี่อัพโหลดด้วยนะ
ใช่ฮะ
นี่มันเน็ตแรงกับบ้านผมนะ
ดาวน์โหลดสามเอ็ด เห็นไหมฮะ
โอ้นี่คือกลางเมืองโหดมากนะเนี่ย
กลางเมืองโหดมาก กลางห้างเลยฮะเนี่ย
ทั้งที่มันเป็นบริเวณที่สมควรจะมีการแชร์ Data กันเยอะสุดนะ
ใช่คนใช้เยอะ ใช่คนใช้เยอะ
มีมีสองอย่างคือเน็ตไม่แรงมากก็ชาว
โอ้โห
phuket ยังไม่ค่อยได้ใช้
เฮ้ย ดาวน์โหลด สามสิบเอ็ด นะฮะ แต่อัพโหลด เก้าจุดหนึ่งแปด
อืม
อืม
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
เฮ้ยผมอึ้งเหมือนกันนะเนี่ยสุด
ไม่หรอก เราจะมาบอก
แรงแรงกว่า Wi-Fi บ้านผม
ยอดสุดยอด
เราจะ
แรงครับแรง
ห้าเท่า
เราจะมาใช้ข้อสรุปที่ว่าคน phuket ไม่ค่อยใช้ไม่ได้เพราะว่าสมาร์ท
อืม
อ๋อ
โฟนปัจจุบันนี้เนี่ยตัวใหม่ๆก็รองรับโฟร์จี
อืม
กันแล้วเมื่อมันรองรับ
ใช่ครับ
โฟร์จี ส่วนใหญ่ถ้าใครไม่ได้ไปตั้งค่าคือคนไม่รู้ก็ไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรอยู่แล้วมันก็รองรับ โฟร์จี โดยอัตโนมัติดังนั้นหมายความว่าทุกๆคนก็คงจะใช้
ไม่จะบอกว่าจริงๆตอนนี้เออ
โฟร์จีเหมือนกัน
phuket เป็นเมืองใหญ่ไง เป็นเมืองท่องเที่ยวเพราะฉะนั้น
เมืองเล็กฮะเกาะเขานิดเดียวเองครับพี่
คนที่ใช้มือถือ smartphone เยอะ
ครับ
เป็นจำนวนเยอะ แล้วก็เป็นผู้ใช้ระดับสูงไง ที่ใช้ Data กันเยอะด้วย
ใช่แล้วก็อยู่อัดกัน
ใช่ อัดกันอยู่ที่
คนเยอะ
แล้ว
นี่
อัดกันใน
ผมสงสัยฮะเอาตัวเลขมาจากไหนครับพี่เอาตัวเลขมาจากไหนฮะ
ฮะ
มโน
ผมเชื่อแบบนั้นครับ
มโน
มันโน
ผมเชื่อว่าเป็นแบบนั้น
เดี๋ยวไปต่อกันดีกว่าครับตอนนี้เริ่ม
ครับผม
เราจะไปเที่ยวจุลศิษย์เวิลด์
หิวแล้ว ใช่เหรอครับอันนี้เอามาปลูกกันได้
<laughs>
เปิดมื้อแรกนะครับผมมื้อเที่ยงวันนี้กับทริปของ True Move นะครับผมของพวกเราวันนี้กับที่ร้านนะครับผมหมี่ฮกเกี้ยนป้าสมจิตนะครับผมซึ่งเป็นหนึ่งในร้านชื่อดังมากๆของ phuket นะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณ True Move แล้วก็ ทางร้านด้วยนะครับผมที่ให้พวกเราได้มาทดสอบได้มาทดได้มาลองชิมลองทานบะหมี่กันในวันนี้นะครับ ยังไงขออนุญาตสัมภาษณ์ป้าหน่อยดีกว่าครับผมมาถึงที่แล้วเอ๊ะเรียกป้าไม่ดีต้องเรียกพี่ดีกว่าฮะ ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่หน่อยดีกว่าครับพี่อะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะ
พี่อะไรเอ่ย
คิดค่ะทิพย์
พี่นะครับ
ค่ะ
ครับร้านนี้เป็นร้านของพี่เองเลยป่ะ
ใช่ค่ะทำกับแฟนค่ะเป็นเป็นเป็นกิจการของแฟน
อ๋อทำกับแฟน อ๋อแล้วสมจิตนะครับเป็นชื่อจากไหนครับ
เป็นเป็นแม่ของแฟนนะคะสมจิตนี่เป็นชื่อของลูกสาวคนเล็กอะค่ะ
เขาเป็น อ๋อครับผมครับผมฮะแล้วไม่แน่ใจว่าเมนูสำคัญของร้านเนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง
มันมีมีฮกเกี้ยนน้ำแล้วก็ฮกเกี้ยนต้มยำแล้วก็ฮกเกี้ยนแห้ง
วันหนึ่งมีคนเข้ามาใช้บริการเยอะไหมฮะมาทานเยอะไหม
ก็พอสมควรแล้วค่ะ
พอสมควรใช่ไหมครับผมแล้วก็เอ่อทราบมาว่าร้านเนี่ยเข้าร่วมในโครงการของทรูด้วยใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจว่าสิทธิพิเศษของคนที่ใช้ทรูอยู่เนี่ย สามารถได้รับสิทธิพิเศษอะไรได้จากทางร้านได้บ้างเลยครับจำได้ไหมเอ่ย
อ๋อสั่งธรรมดาได้พิเศษนะคะ
สั่งธรรมดาได้พิเศษใช่ไหมครับผมเป็นการ upsize นะครับผม เมนูวันนี้ที่จะให้พวกเราห้าคนลองชิมกัน
ก็คือหมี่ฮกเกี้ยนน้ำหมี่ฮกเกี้ยนแห้งแล้วก็หมี่ฮกเกี้ยนต้มยำ
ทีนี้เนี่ยชื่อคำว่าหมี่ฮกเกี้ยนเนี่ยมันคำว่า
เป็นชื่อของเส้นหมี่อะค่ะเป็นชื่อของเส้นหมี่อะค่ะเรียกว่าหมี่ฮกเกี้ยนของ
อะไร อ๋อ
phuket อะ
สังเกตว่ามันจะคล้ายๆกับบะหมี่เหลืองใช่ไหมครับผมแต่ว่าเส้นมันจะใหญ่กว่า
คล้ายๆกันแต่เขาจะไม่ใส่ไข่อะค่ะ
อ๋อไม่ใส่ไข่
มันจะใหญ่กว่า
ใช่ไหมฮะโอเคเมื่อสักครู่นี้นะครับผมตามที่พี่กิ๊ฟบอกพวกเรามานะครับผมว่าหมี่ฮกเกี้ยนเนี่ยมีให้เลือกด้วยกันทั้งเป็นน้ำนะครับเป็นแห้งแล้วก็อีกอันนึงเป็นต้มยำนะครับผมโดยที่สามชนิดเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกทานได้อย่างอิสระนะครับผมตามตามที่เห็นตรงนี้เลยนี่คือสำเร็จรูปแล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยอย่างที่พี่กิ๊ฟแจ้งไปว่าหมี่เนี่ยหลายๆร้านอาจจะเหมือนกันก็คือว่าเป็นหมี่ฮกเกี้ยนที่ผลิตทำออกมาจากโรงงานแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ร้านพิเศษขึ้นมาในแต่ละร้านคือน้ำซุปโดยที่ร้าน
ต้มย
หมี่สมจิตเนี่ยนะครับผมใช้น้ำซุปที่ทำมาจากกุ้ง เออเป็นน้ำซุปกุ้งเดี๋ยวเราก็ต้องลองมาชิมกันดูนะครับผมว่าน้ำซุปกุ้งเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็
ถ้างั้นก็ต้องกินแบบน้ำ น้ำจะได้ด้วย
ไม่เป็นไรฮะสั่งแบบแห้งมาก็ได้แล้วมาตักน้ำทานเพื่อนเนี่ยครับผมจะได้ชิมน้ำเหมือนกันเอาล่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าฮะหิวโซกันเต็มที่แล้วนะครับผม
หลังจากที่ผมกินไปแล้วจนหนำใจนะฮะ เดี๋ยวกินให้หมดชามเลย ก็มาดูเรื่องสัญญาณก่อนนะฮะ เมื่อกี้ผมเพิ่ง test speed ไปนะครับ สี่จี แถวนี้นะฮะ ก็ได้อย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยครับ ได้ตามนี้ครับ เป็น สี่จี ของ truemoveH นะครับ ขนาดมาถึงตรงร้านสมจิตแล้วนะฮะ ก็ยังมีสัญญาณ สี่จี เอ่อ เนี่ยฮะ ชัดเจนนะครับ เนี่ยครับ
Again, again.
ดูสิเป็นไปได้ โอเคครับตอนนี้
พี่ร้องไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งหยุด
ไม่เป็นไรพอดีกว่าครับตอนนี้เราอยู่ที่หาดราไวย์นะครับ
พวกเอจะได้กินไปเรื่อยๆ
ตอนนี้เราก็มานั่งกินอาหารที่หาดราไวย์เพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่คนมักจะมาดูบรรยากาศสวยๆนะครับ แล้วก็มาแวะกินอาหารทะเลกัน ก็ต้องบอกว่าหาดราไวย์เนี่ย ไม่มี สี่จี นะครับของ truemoveH แต่ว่ายังมีสัญญาณ สามจี อยู่นะฮะ ใครที่มาเที่ยวแถวหาดราไวย์ก็ยังใช้ สามจี ของ truemoveH ได้ครับ แต่ไม่มี สี่จี ให้ แต่ว่าผมตามที่ไปที่ตามหัวเมืองต่างๆเนี่ยตามพวกห้างเซ็นทรัล เอ่อเฟสติวัลแล้วก็เอ่อตรงหาดป่าตองเนี่ย สัญญาณ สี่จี แรงมากครับ ครับผม
อา test สาม จี เดี๋ยวพี่ว่าแรงแค่ไหน
เดี๋ยว test ดูนะฮะว่า สามจี เป็นยังไงบ้าง เห็นหน้าจอไหม อ่า เริ่มทดสอบนะครับ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
กินเร็ว กินเร็วกินเร็วเดี๋ยวพี่โจ๊กเสร็จแล้วเร็วเร็วเร็ว
<laughs> เดี๋ยวดิ เฮ้ย <laughs> นี่
นี่พี่นพพูดเล่นหรือพูดจริง เอจ้วงจริงนะเนี่ย
โอ้โห แต่ละคน
ดาวน์โหลดดูดีแต่อัปโหลดดูง่อย
ดาวน์โหลดดูเจ๋งนะตั้งสิบสามนะ
อืม อัปโหลดก็พอไหวฮะเกือบหนึ่งเมก
อืม อัพโหลดพอได้ก็เป็นมาตรฐานของ สามจี นะ อาจจะ
ก็ drop ๆหน่อยฮะ
drop หน่อย
เกือบหนึ่งเมกนี่บ้านเอ
อัปโหลด
อืม
ไม่เรียกว่าง่อยนะครับพอๆกับเน็ตที่บ้านเลยหรือเปล่า
ไม่ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย สามจี คนใช้เยอะ อย่างที่เราเคยบอก สามจี คนใช้เยอะมาก ทำให้ตอนนี้เอ่อใครๆก็แย่งกันใช้ช่องทางนี้นะฮะ แต่ว่า สี่จี เนี่ยคือมาตรฐานใหม่ในอนาคตที่จะถึงนี้ของประเทศไทย ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ตามนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ สามจี ของ truemoveH
หลังจากตะเวนย่ำเที่ยวกันมาทั่ว phuket ตลอดทั้งวันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลาเย็นเวลาที่พวกเราจะต้องหาอะไรรองท้องกันสักทีนะครับผมโดยในมื้อนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณทรูอีกเช่นเคยนะครับผมที่ให้พวกเราได้มารับประทานอาหารที่ร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนอิตาเลียนนะครับผมที่ phuket ชื่อร้านว่าอะไรครับ พานี่บิสโตรนะครับผมโดยร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่แถวแถวโรงเรียนสตรี phuket นะครับผมถนนหนทางการเดินทางสะดวกหาไม่ยากนะครับอยู่ใกล้ๆกับโชว์รูมฟอร์ดนะครับผมเมื่อมาถึงปุ๊บเนี่ยจะพบกับร้านที่จัดแต่งไว้ในสไตล์ที่ดูคล้ายๆกับยุโรปหน่อยแบบนี้นะครับผมดูแล้วน่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งส่องเข้าไปข้างในนะครับผมเราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ณตอนนี้นะครับมีฮิปโปโปเตมัสอยู่สามตัวนั่งอยู่ประจำโต๊ะแล้วหรือเปล่าอ่ะเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าครับผมว่าบรรยากาศในร้านจะเป็นยังไงครับ
What you say, what you say when it all breaks down, it's too high to reach when you're never off the ground.
You won't believe in hope and
หลังจากที่ได้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศในร้านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะมาชิมกันดีกว่าว่าอาหารที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ใช่
ตอนนี้มาโฟกัสกันที่เรื่องอาหารก่อน
ใช่ครับก็ signature เลยนะฮะตัวนี้จาน
แค่เห็นก็น้ำลายสอแล้วฮะ
signature ครับ
ชื่ออะไรครับพี่โจ๊ก
เอ่อชื่อ Tiny Mix Seafood
Tiny Mix Grill Seafood ใช่ไหมฮะตกคำว่า grill ไปหนึ่งตัว
อ่าตะตกกลิวไปหน่อย
อ่าพี่อ้อมครับก็เดี๋ยวขอเราขอทราบราคาอาหารนิดนึงนะอย่างเจ้า
ได้
signature ของร้านเลยตัวนี้น่าสนใจมากนะครับก็ประกอบไปด้วยกุ้งตัวใหญ่นะกุ้งสับนะครับแล้วก็ปลาดอลลี่
แคนเดอรี่
นะครับเป็นการทอดนะใช่ไหมฮะแล้วก็มีเหมือนซีซ่าสลัดนะครับแล้วก็เป็นเอ่อหอยเชลล์ราดซอสนะครับเป็นซอสเหมือนซอสยำซอสเปรี้ยวแบบไทยๆผสมลงไปอย่างจานนี้เนี่ยชุดใหญ่นี่
ใช่ ซีซ่าสลัด ค่ะ สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเองนะครับว่าเป็นราคาที่แบบ
ถูกมากเลยนะ
ผมว่า
ผมตกใจเลยอ่ะ
ทานได้สองคนนะ
ก็ทานได้สองคนนะ
สบายสบายส่วนนี้ฮะสลัดนะฮะเปรียบเทียบกับรูปร่างผมนะ
ถูกมาก จานใหญ่มากอ่ะ
นะครับมันใหญ่มากนะครับ
เต็มท้องพอดี
คือคือมันคือคนนึงอาจจะทานไม่หมดแน่นอนนะนะ
จานนี้เขาเรียกอะไรครับพี่
ก็เป็นสลัดหมูย่าง
ล็อกเก็ตสลัดมาคือเมื่อกี้หมูย่างผมลองทานอาจจะมีรสชาติของแบบผิวกิวๆนะครับ
อืม rocket สลัดหมูย่าง
ค่ะใช่
แล้วก็มีน้ำยำแบบไทยๆผสมกับซอสที่เป็นซอสสลัด
คือผมกินทุกจานนะผมรู้สึกเลยว่ามีความเป็นไทยผสมไปเยอะมาก
นะครับ
ใช่
พี่รู้ไหมจานขนาดนี้
เป็นแนวฟิวชั่น
ใช่ฟิวชั่น
จานขนาดนี้เท่าไหร่เท่าไหร่นะพี่อ้อม
สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะ
ถูกมากนะครับ
มาสองคนนะครับสั่งจานนึงก็อิ่มแล้วนะฮะ
อิ่มมาก
อันนี้คือลาซานญ่านะครับแน่นๆนะคืออันนี้ไม่ได้จัดพิเศษให้เรานะปกติเลย
ใช่ค่ะปกติเลย
นะอันนี้เท่าไหร่นะฮะ
ร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบส่วนนู้นก็
ถูกมาก
สปาเกตตี้น่าจะเป็นเบคอน
ค่ะผัดพริกกระเทียมเบคอน
ผัดพริกกระเทียมอันนั้นผมรู้มาว่าร้อยห้าสิบ
ครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยจานนี้ผมชิมแล้วอร่อยมากเลยนะผมชมเลยฮะอร่อยมากๆอืม
นะครับ นะครับ ส่วนพี่โจ๊กนี่เราเคยกินกรุงเทพ ตัวนึงหลายสิบนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ตัวโตมากนะอบชีสนะครับ
ขายเท่าไหร่นะครับพี่
สามร้อย
สามร้อยบาทตกตัวละห้าสิบบาทเองครับ
โอ้ถูกมากฮะมาก เฮ้ยผมบอกเลยนะว่ามันไม่เลี่ยนเลยนะฮะเพราะมีความเผ็ดของพริกด้วย
ก็
ใช่ค่ะ
ที่
รสชาติดีมาก
ที่สำคัญ
ปกติจะเป็นอบชีสทั่วไปธรรมดาใช่
ใช่จะเลี่ยนๆคนไทยจะเลี่ยน
อันนี้พิเศษยังไงฮะ
พิเศษตรงที่เออเราเพิ่มพริกเพิ่มผักเข้าไป
ๆแต่นี่อร่อย
อ๋อมันเป็นลักษณะของ
อีกอะค่ะ
ก็คือมีความเผ็ดมากขึ้น
ใช่สูตรเฉพาะ
สูตร
คือ
สูตรเฉพาะของ
เฉพาะ
เฉพาะ
ทุกจาน
ทางร้าน
ใช่
มันเป็นฟิวชั่นหมดเลยนะผมว่ามันเป็นฟิวชั่นหมดเลย
เป็นฟิวชั่นหมดเลย กับบรรยากาศร้านดีๆแบบนี้นะครับ
สวยครับร้านสวยมาก
ก็ Tiny Bistro นะ
ก็เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะฮะผมของทริปหฤหรรษ์
ใช่ครับ พฤหัสนะ
ในการตระเวนหานะครับผมสัญญาณ สี่จีใน
สี่จีของ truemoveH
ใช่ในบริเวณเกาะภูเก็ต
phuket ใช่ครับ
ทั่วทั้งภูเก็ตที่เราไปมานะครับผมประมาณ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครอบคลุมสัญญาณ สี่จี เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยก็เป็นสัญญาณ สามจี
ใช่ครับ
ที่แน่ๆไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนนะครับคุณไม่พลาดการติดต่อสื่อสารแน่นอนถ้าคุณอยู่บนเครือข่ายของ truemoveH
ใช่ เฮ้ยจริงๆนะเพราะว่าผมอยู่คือผมมาเที่ยวเนี่ยที่เกาะภูเก็ตเนี่ยประมาณสองวันละเฮ้ยผมยังไม่เจอจุดอับสัญญาณของภูเก็ตเลยนะ
ครับผม ใช่หมายถึงจุดอับสัญญาณที่ไม่มีคลื่นเลยนะครับไม่มี
เออ ของ truemoveH นะ เออที่ไม่มีคลื่นนะไม่มีนะครับ
ใช่ แต่ว่าจุดอับสัญญาณที่เปลี่ยนจาก สี่จี มาเป็น สามจี ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ใช่ครับ
นะครับผมให้ได้เห็นอยู่บ้างในบางจุดต่างๆกัน
แต่ว่าสี่จีก็ถือว่ามีอยู่ในที่ที่เด่นๆนะ
ครับผม เช่นเซ็นทรัลเฟสติวัล
ใช่ ใช่ป่าตอง
นะครับผมหาดป่าตอง สอง จุดนี้เนี่ยถ้าเราเอา speed มา
อืม
benchmark เฉลี่ยกันอยู่ที่ประมาณ สามสิบ meg up นะครับ
แรงด้วยอ่ะ <laughs> เป็นจุดที่แรงด้วย
ใช่ แรงกว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านผมอีก
แปลกมากนะเพราะเป็นที่ที่มีคนอยู่เยอะมากไงมันไม่ควรจะแรงขนาดนี้อะ
โหดร้ายจังเลย ครับผม ใช่ใช่
แรงมากๆอ่ะ
ครับผมในขณะเดียวกันนะครับผมก็นอกจากที่สัญญาณ สี่จี จะตามเราไปในทุกพื้นที่ใน
อืม
phuket แล้วนะครับผมสัญความอร่อยเองก็ยังคงตามเราไปทุกที่เหมือนกัน
ใช่ครับ อ๋อ
ด้วยสิทธิพิเศษของ True U นะครับผมที่ True มอบให้กับ
ใช่ ครับจะ True You ครับ อืม
ลูกค้าและก็ผู้ใช้ True ทุกคนนะครับผม
ใช่ครับ
โดยการมอบพิเศษส่วนลดพิเศษต่างๆนานารวมทั้งการ
อืม
upsize ฟรีนะครับผมที่เราไปทานกันเมื่อมื้อเที่ยงที่ผ่านมา
ก็อย่างเอ่อที่มา phuket นะเราได้ไปกินที่สองร้าน
ร้านหนึ่งก็คือ
มีสมจิต
มีสมจิตนะฮะเป็นฮกเกี้ยนเจ้าโบราณนะครับผมเจ้านี้
ครับผม ใช่อยู่ในตำแหน่งนี้เลยนะไอ้ตรงเอ่อหอนาฬิกา
หอนาฬิกาครับผมบริเวณนั้นมี
เด่นมาก
สี่จี ด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนที่เราไปนั่งทานกันเนี่ย
ใช่ครับมีสี่จี อืม
เอ่อเราสามารถที่จะใช้สิทธิ์ True U นะครับผมในการ upsize ได้ฟรี
upsize ได้จากธรรมดาเป็นพิเศษ
ครับผมฮะแล้วก็
บอกน้ำซุปอร่อยมากน้ำซุปกุ้งสุดยอด
สุกุ้งฮะ ใช่แล้วก็ณตอนนี้เลยนะฮะเรานั่งกันอยู่ตรง
ใช่ครับ
ร้านอะไรครับ Tiny Coffee นะครับผมซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ
Tiny Coffee
Tiny Bistro
ใช่ครับ
นะครับโดย Tiny Bistro เนี่ยเป็นร้านอาหารอิตาเลียน
ใช่เป็นแนวฟิวชั่นใช่ครับ
ที่เป็นฟิวชั่นนะครับผมฟิวชั่นกับความเป็นไทยเข้าไปนะฮะซึ่ง
ใช่ครับ
ร้านนี้เนี่ยให้สิทธิพิเศษกับสมาชิก True
อืม
นะครับผมทุกคนโดยการเป็นส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับค่าอาหารทั้งหมด
ใช่ครับ
ซึ่งราคาอาหารไม่แพง
เฮ้ยผมขอบอกว่า
แต่อร่อยมากเขาบอก
ทั้งทั้งอร่อยและถูกมากเลยนะร้านเนี้ยเฮ้ยขอบอกเลยว่าเป็นร้านที่ผมประทับใจมากอยากไปซ้ำสุดๆนะครับ
ต้อง ใช่ แน่นอนว่าทั้ง phuket ไม่ได้มีแค่สองร้านฮะไปหย่อมย่าไหนจุดไหนก็มีฮะขอเพียงแค่เป็นลูกค้า
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
True นะครับผมใช้สิทธิ์
อืม
True U ลดได้ทุกที่
ใช่ครับ
นั่นเท่ากับว่าความอร่อยจะตามคุณไปทุกที่พร้อมกับการการติดต่อสื่อสารที่ไม่ขาดตอนด้วย
ใช่และพร้อมกับน้ำหนักตัวด้วย
ถูกต้องกลับไปเดี๋ยวเราก็จะต้องไป sit up ที่พื้น firm หุ่นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมพี่โอเค
อ๋อเหรอฮะ ใช่ครับ ผมกะจะ plank ทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ย
วันนี้พี่อย่านอน
อ๋อเหรอฮะให้นั่ง
นี่
plank ใช่ไหมฮะ
โอเคเอาละครับผมก็ยังไง AppDisqus ก็ขออนุญาตจบทริปหฤหรรษ์ที่พาเพื่อนๆมาเที่ยว
แต่เพียงเท่านี้
phuket ไปกับเรารวมทั้งร่วมทดสอบสัญญาณ โฟร์จี ไปพร้อมๆกันนะครับผมกับพวกเรา AppDisqus
ใช่ครับต้องขอบคุณมากเลยนะฮะแฟนๆที่คอยติดตามเราชมเราเนี่ยฮะ
ครับผมฮะแล้วก็ขอบคุณทีมงานที่เหลือด้วย
อืม ที่เหนื่อยด้วยเหนื่อยไปกับพวกเราด้วย
หนักเหนื่อยก็เหลือเกินแทบจะปีนคานขึ้นเขากันแล้วนะตอนนี้แค่ขอบคุณทุกคนมากที่อยู่เป็นเพื่อนพวกเรานะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่ไงมาแล้ว
โหเน็ตแรงส่งวิดีโอเร็วมาก
ว้าว มี สี่จี ด้วย ใช่และมี สี่จี ครอบคลุมมากที่สุดในไทย ทั่วภาคใต้พิสูจน์แล้ว โทรชัดเน็ตแรงจริง truemoveH เครือข่าย สามจี ที่หนึ่งของเรา